Family นะครับผมวันนี้ก็ <coughs> พากันเดินทางไปแห่งานกฐินนะครับผมที่บ้านหนองอีดำนะครับผม ครับผมสวัสดีนะครับผม เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับผม ดูควานน้องมุกครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมนะครับผมจะพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับ อันนี้ก็ ไปร่วมงานเทบุญกฐินนะครับผม ที่วัด บ้านน้องยี่ดำนะครับผม บ้านของคุณตานะครับผมของพ่อไพรสินทรัพย์นะครับผม อยู่วันนี้ก็พ่อควานก็มาขี่พลายสินทรัพย์นะครับผม ควานก็รับหน้าที่ขี่ น้องมุกนะครับ เห็นกันหรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็ไปแห่กัน ห้าเชือกนะครับผมห้าเชือก นี่ก็ถึง บ้านจินดา ชมบรรยากาศระหว่างทางนะครับผม โอ้โห นำดุงเลยครับผม กล่องก็จะสั่นหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เดินมาทางมากัน ตอนนี้ก็มีกันสี่เชือกนะครับผมพลายคำเมืองนะครับผมการสุดนะครับผม น้องมุกนะครับผมแล้วก็มือนะครับผมน้องแป้งนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีคนดูหนึ่งท่านนะครับผม นี่นะครับผม เดินขบวนมาด้วยไม่มีชุดนะครับผม ยังไม่ได้ใส่ชุด พ่อพลายก็มาในไม่ได้ใส่ชุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีก น้ำเพชรก็เดินสายด้วยนะครับผม เฮ้ย นี่นะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับ เหยียบหญ้าข้างทางด้วย กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับผม เพราะว่าไม้กันสั่นของเราพังแล้วนะครับผม ไม้กันสั่นที่พี่พิมพ์ซื้อให้นะครับผม แต่เมตตามาให้แล้ว ไปแล้วนะครับผม พังแล้ว เฮ้ย ไอ้เนาะ ตรงมานี่ หลบรถซาเล้งนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับผม น้องช้างข้างหลังนะครับผม น้องมุกนะครับผม มือ ก็จะเวียนหัวหน่อยนะครับผม เพราะว่าไม้กันสั่นเราไม่มีนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยว โอ้ เดือนฉายกับน้ำเพชรก็มาครับ ครับผม ครับ ไปบ้านกฐินบ้านน้อยดำครับ แต่ยังไงก็ขอจบไลฟ์ แล้วก็ลงไลฟ์นะไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ช่องพังน้องมุกให้ Family ให้กับเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม เพราะว่าสั่นนะครับผม เดี๋ยวแม่ๆ เวียนหัวกันนะครับผม สวัสดีครับ